เอาเฮ้ยทุกคน วันนี้สองจะมาสรุปอัปเดตใหม่สุดเดือดของเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า นอกจากจะแจกเพชรฟรีแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยเขามี biome ภูเขาไฟ บอกเลยนะคะว่าแบบตื่นตาตื่นใจมากๆเลยอะแถมมีศัตรูตัวใหม่อย่างแมงป่องจอมกวนด้วยนะ นี่จะบอกว่าไอเทมใหม่กับอาวุธใหม่นะคือเพียบเลยนะคะ และที่สำคัญยังมีพิธีกรรมบูชาลาวาไฟด้วย บอกเลยว่าจะมันแค่ไหนนะคะ ทุกคนคะ เตรียมขนมเตรียมป๊อปคอร์นพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคถึงเวลา Diamond Time แล้ว มาเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เพชรอยู่ไหน แต่ว่าตอนนี้กล่องแดงจะมาหาเราอยู่ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้ยมันอลังการงานสร้างมากเลยทุกคนดูดิ มันวิงวิงด้วยอ่ะ ไปค่ะทุกคนไป let's go อุ้ยไม่ใช่กดผิดกดผิดกดผิด กดผิด กดผิดมาเลื่อยกันเลื่อยกันให้น้องลงมาเพชรจ๋ามาแล้วจ้าไหนคะว้ายมาแล้วมาแล้วเธอเก็บเพชรกันได้ห้าแล้วนะได้ห้าทุกคนเขาดาวกันนะคะได้ห้าแล้วนะคะเขาบอกว่าอ้าวทุกคนได้เพชรไปแล้วใช่ไหมห้าอันน่ะใช่แล้วค่ะฉันได้แล้วจริงหรอไหน diamond น่ะขอ diamond เพิ่มหน่อยสิเร็วๆไม่ได้ขี้งกเลยนะคะแต่ว่าเราต้องการเพชรจริงๆค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่เขาจะเอาเพชรมาให้เราเนี่ยเขาจะให้ของกับเราก่อนนะตอนนี้ อู้ ฮึบฮึบแล้วไงต่อ คือมีอุ๊ยสวยค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนโอเคตอนนี้นะคะนอกจากขวดแก้วพลังแก้วพลังแก้วพลังมา <gasps> ทออาวุธลาวาที่แข็งแกร่งที่สุดเหรอเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ spawn อะไรบางอย่างออกมาที่มัน โอ พี มากๆเราขอเอาอันนี้ไปฟันฟันน้องกระต่ายหน่อยได้ไหมขอฟันน้องหมาหน่อยได้ไหม <gasps> โอ้ย ฉันกำลังจะ spawn อะไรบางอย่างที่น่ากลัวมากออกมาให้เธอ เธอจะต้องรับมือมันให้ได้ ระวังตัวแล้วกันนะ เฮ้ยอยู่ไหนวะวีพี่แฟร์ขอไปอยู่ด้วยคนได้ไหมวีกลัวกลัวกลัว เส้นจังกูกลัวมาก อะไรบางอย่างที่น่ากลัวกำลังจะลงมาเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ เธอ เธอดูดิ พร้อมนะ ไม่พร้อมได้ไหม ฉันจะสปอนมาแล้วนะ What the
มันอยู่กองไฟอย่าให้เต็มสามสิบ
เฮ้ยจริงเหรอถ้าทำไงอะ
ใช่
สู้มัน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  คืออะไรอ่ะ Oh my god พี่สองจะลองเดินสำรวจให้ดูนะคะว่าแบบมันสนุกแค่ไหนมีอะไรอัปเดตบ้างแล้วอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ยทุกคนมาเลยเธอไอ item crossbow อันนี้ดีมากเลยว่ะเธอฉันว่าดีกว่าปืนอ่ะ ดูดิเธอมันแอบแรงนะ แต่ reload จะค่อนข้างนานหน่อยอันนี้แต่ว่ามันใช้ได้แบบ infinity เลยเดี๋ยวพี่สองขอวิ่งทั่วๆให้ดูก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวฝากพี่แบร์ช่วยแบบว่าดูแลบ้านหน่อยนะเฮ้ยเธอโคตรลดเลยว่ะอะไรวะเนี่ยนี่ไงยิงสิคะรอบ้าอะไรนี่ไงยิงปุ๊บปุ๊บหน้าไม้ต่อปุ๊บปุ๊บมาค่ะปุ๊บปุ๊บค่ะนี่ เฮ้ยมันเฮ้ยมันจริงเฮ้ยมันจริงระวังแมงป่องด้วยนะ คือถ้าแมงป่องอ่ะมันเห็นแล้วปุ๊บมันจะมาไล่จิกเราเลยค่ะไม่ฉันว่าฉันว่าแกไม่มีปืนดีๆมากกว่าแกไม่มีปืนเนี่ยก็เลยแบบ จัดการไม่ได้เฮ้ยแมงป่องมันได้เนื้อด้วยนะเว้ยแมงป่องมันได้เนื้อด้วยนะเว้ยแต่แบบอาจจะไม่ได้ได้ทุกทุก drop อ่ะ Oh my goodness อุ้ย
มันตัวอ้วนๆหน่อยก็จะมีอ่ะ นี่ไง
ฮึบ ทุกคนเราต้องกลับไปช่วยพี่แบร์ไม่งั้นพี่แบร์อาจจะสิ้นชีพคนนี้เลยก็ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มันคือโซน อ๋อสู้ได้ใช่ไหมสู้ได้ใช่ไหม
นั่นไง
หุย
ได้ได้
ก่อน
เฮ้ยมันเฝ้าอยู่มันเฝ้าอยู่จัดไปเลย เฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัว หน้าไม้ หน้าไม้พิฆาตนี่ไง
ไปก่อนเลยได้ไหม
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
เฮ้ย
วาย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 เปิดกล่อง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 เร็ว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 เปิดกล่องก่อนได้อะไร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 อะ
ได้ไฟ
โอเคได้เหมือนกันตอนนี้คือเริ่มหิวเล็กน้อยแล้วเอาข้าวมากินดิ น้าตุ๋ยเราลงอย่างนี้ได้ปะเราทำอย่างนี้ได้ปะ
ทำได้
เอาแล้วมันหายไปเลย เฮ้ยหิวข้าวแล้วอะน้า น้ามีข้าวปะทุกคนคะตอนนี้ฉันเจอโบสถ์โบสถ์อารามหลวงทุกคนนี่คืออารามหลวงของจริง
ตัว
อะไร
แคทเธอรีนยิงมาสิ ได้ค่ะ
แกข้าวฉันไม่มันจะหมดแล้วอ่ะหิวข้าวด้วย สวย โอ๊ยเจ็บจริงไปเรากลับไป regroup ที่บ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปไปเรียกพลังก่อนไปทำต่างๆให้เสร็จก่อนมีอะไรบ้างวะเนี่ย ขอแลกหน่อยค่ะคุณลุงอ๋อคุณลุงตื่นขึ้นมาสิคะอ๋ออ๋อผิดอันผิดอันโทษทีลุงใครตกปลามาวะเนี่ย พึบพึบพึบ
เวง
โอเคเดี๋ยวสองเดี๋ยวสองจะเน้นสำรวจให้แล้วกันนะคะไปเอาวัตถุดิบอาหารก่อน เจอแล้วชิ้นแรก เจอแล้วชิ้นที่สอง ว้าย อ๋อโทษทีค่ะตกกัน อุ้ยเธอมันแบบเฮ้ยมันมันเหมือนมันเป็นมันเหมือนมันเป็นแบบมันมีเส้นขอบฟ้าด้วยอ่ะ เหมือนมันมันเป็นกำแพงหรืออะไรไม่รู้อ่ะอันนี้คือรังแมงป่องมากใครลงไปคือตายอย่างเดียว ใครลงไปคือตายอย่างเดียวนะเมื่อกี้โอ้โห สวยมากเลยนะอุ๊ยแมงป่องอันตรายมากเลยอะเอาจริงๆปะ หึ ก็ลงไปนอนสิคะเฮ้ยแกมันมีปราสาทปราสาทลาวาคือแบบเราต้องมาด้วยกันน่ะ จริงๆนะทุกคนแล้วมันแบบมันลึกมากอ่ะมันไปลึกมากอ่ะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเปิดเดี๋ยวฉันเปิดแบบให้ซัวเลยเฮ้ยโคตรกว้างอ่ะใหญ่กว่าน้ำแข็งอีกมั้งเนี่ยเรากำลังออกนอกเส้นทางเนาะตอนนี้เราต้องมาดูก่อนว่ามีตรงไหนบ้างที่มันจะโอเคที่สุดในการฟาร์มของ โอเค น้องหมามาจากไหนวะ โอเคอันนี้เป็นหลังปราสาทนะคะอ๋อหลังปราสาทเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ก็จะอุ้ยคนเยอะมากเลยอะแต่สองว่าสองสามารถต่อ damage ได้นะ เยอะว่ะเยอะว่ะ ของจริงเลยเนี้ยของจริงเลย เฮ้ย แหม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  ก็นึกว่าเจ๋งจริง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองมาที่ปราสาทนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลองมาที่ปราสาทนี้แล้วก็โอเคถือว่าจบมันตะอย่าตายนะ ฉันว่าแล้ว
ตัวที่ไหน
ฉันว่าแล้วเดี๋ยวนะ ระวังระวังด้วย อุ้ย
รำคาญแมงป่อง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปชุบพี่แม่กัน
what what the hell เธออันนี้ไม่น่าใช่กวางอันนี้คืออันนี้คือแพะปะ
ใช่เป็นโกสอะเป็นพวกลัทธิอะ
ไม่อันนั้นมันคือกวางหัวกวาง หรือว่าตัวใหม่ part สองจะมาเร็วๆนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับปีศาจนะคะเพราะแบบเฮ้ยกูจะนั่งไม่ติดเก้าอี้ทำไมเนี่ยเฮ้ยตื่นเต้นไม่ใช่หรอก แค่ลุ้นเฉยๆว่าจะมีตัวอะไรหรือเปล่าอ่ะทุกคนมาหรือยังทุกคนมาเร็วนะ
กำลังไปรอสักครู่
What the hell
อุ้ย พี่กับดักใหม่แท็บใหม่มาดูเดี๋ยวให้ดู
อะไร ไหนเอามาดูมาดูเอามาดูไหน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 ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยคืออะไรอะระเบิดเหรอแผ่นระเบิดอันนี้คือวางไว้ในบ้านปะหรือวางไว้ที่ไหนอะ
น่าจะวางไว้ในบ้านหาที่อื่นไม่ได้
จริงเหรอ เฮ้อมันชื่อว่าอะไรลาวาไมบูปินนะคะโอเคมันมาแล้วแกระวังตายฉันเอง นี่ไงล่ะคะหน้าไม้คุยแกฉันเก่งว่ะรู้สึกว่าได้แล้วมันขึ้นเยอะเลยอะ
หิวด้วยแต่ไม่เป็นไรเรามีไฟฉายใหญ่
อยากรู้มันยิงเราป่าวะ ตายแล้วตายแล้วได้จีด้วยอะ
ยิงไม่โดนไง โอ้นี่เหรอภูเขาไฟ
เฮ้ย
นี่ไงเหมือนเราจะต้องเอาอะไรมาวางตรงเนี้ยเหมือนจะต้องลัทธิตรงนี้ปะ มันบอกอะ
เขาบอกว่า the volcano is hungry ว่ะภูเขาไฟมันหิวเหรอวะ
ดูเหมือนกันฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยมาเรื่อยๆเลยเว้ย
ใช่ แกแล้วฉันตกลงไปได้ปะ
อย่าครับอย่าตายหงแน่
Why
วันนี้ไงนี่ไงนี่เกิดอะไรขึ้น
What
เฮ้ยเราเราต้องจุติใหม่เหมือนเราจะจะต้องจุติใหม่
อ๋อ Oh my god Oh my god
มันต้องเอาศพเท่านั้นน่ะ ไอ้ยกวางมา
เฮ้ยเฮ้ย
คนเนื้อได้ปะ
โอเค หุยฉันฉลาด ฉันฉลาดทุกคนเริ่มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว
เฮ้ย อ๋อมัน drop ของมันจะให้ของมา
โอ้
นี่ไงมันมันให้มันให้เป็นอันนี้มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ฉันจะไม่รอดเอาเหลือเวลาอีกห้าวินาทีเหลือเวลาอีกห้าวินาที
มาเลยมาเลย
ฉันเกือบตายแล้วเนี่ยเอาจริงๆ
นี่มันมันมัน drop ของไปแล้วนี้อ่ะไม่รอให้มันอ่ะต้องเอาพวกลัทธิหย่อน
อ๋อเป็นจี้เฮ้ยเจ๋งเลยเราจะได้หาจี้ได้ง่ายขึ้นป่ะอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มันสุ่ม
อันนี้คือเราต้องหาเราต้องเป็นพวกลัทธิเหรอหรือว่าเป็นพวกเป็นอะไร
ใช่ต้องพวกลัทธิเท่านั้นเลย
แล้วเราลงไปได้ไหมเนี่ย
ลองดูเลย
โอ้ย ว้าย โอ้ เฮ้ยได้จี้เขียว
ได้ได้ไหนมาแล้วมันสุ่ม
โอ้ my god เดี๋ยวนะฉันเห็นกล่องบางอย่างข้างบนด้วยกูจะบ้าตายแป๊บนึงนะฉันเอากล่องก่อนหีบอะไรวะเนี่ยน่ากลัวจัง
ของแดงมา
เฮ้ยเฮ้ย ดาบดาบแป๊บนึงดาบตกยังวะ ตกยังวะ เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยโอ้ยอย่าดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเอามาเอาเมื่อกี้ผมเปิดมัน
ฮึบ ฮึบโอ้ย
ได้ปะพี่ได้ปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยออบบี้ออบบี้ไอ้สองออบบี้แล้วโอ้โห อ๋อคืออันนี้คือเป็นเป็นจุดที่ได้ดาบปะดาบดาบสีอันเนี้ยปะ
น่าจะใช่นะ
อ๋อ my god พี่แบร์เรามาเปิดดิว่าได้ดาบเหมือนกันเปล่า my god ขอโทษนะคะ มา หนึ่งสองสาม มันไปหมดเลยดูดิมาแล้วสองจะลงอีก โอ้ my god โอ้ my god
อุ้ยดาบ
ได้ดาบใครไม่ได้ปะ
พี่แบร์พี่แบร์ไม่ได้
พี่แบร์ เอาไป สวยค่ะสวยค่ะ หมีหมีมาหมีมา
<laughs> ดาบอาถรรพ์
อันนี้มันคือปีศาจแพะปะมันไม่ใช่กวางแล้วเนี่ย
ใช่ในอนาคต แน่นอน
อืม
มันน่าจะเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ป่ะ เนาะ ชัวชัวป้าป้าบะ ชัวป้าป้าบะบอกเลย เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นเองอ่ะมีปะวะใครสักคนหนึ่ง ที่เราจะสามารถเอาลงไปได้
จะตายหา เนี่ย
นี่ไง มันได้ของปะวะ เฮ้ยได้เว้ย
ได้อะไรอ่ะ
คือได้ ได้ได้ได้จีสีเขียวมาได้เวลาอันมงคลโสคนเลิกแล้วนะคะเราจะทำการ
ได้
diving ค่ะเริ่มเลยค่ะทุกคน
เอ
เรียบร้อยค่ะ
๊
โอ้ยแกเอ้ยอัปเดตนี้เนี่ยคือเดือดสมชื่อจริงๆเลยนะคะทั้งไบโอมภูเขาไฟที่เต็มไปด้วยแมงป่องสุดกวนอาวุธใหม่ที่หลากหลายดาบไฟหน้าไม้จนถึงของสุดปั่นอย่างขวดลาวาไหนจะระบบถุงแดงกับพฤติกรรมบูชาลาวาไฟที่ได้ของสุดโหดอีกบอกเลยว่าคราวนี้นะคะใครไม่ลองบอกเลยพลาดมากเพื่อนๆคะชอบฟีเจอร์ไหนที่สุดฝากคอมเมนต์มาบอกเอสองด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กำลังใจกันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย